อัปเดตด่วนวันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมรับมือ ยี่สิบหก เมษายน จนถึง หนึ่ง พฤษภาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น บริเวณประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงลูกเห็บตก พร้อมกับมีฝนตกหนักบางแห่ง รวมทั้งมีฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วย ฝนถล่ม ลมกระโชกแรง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตล่าสุดช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับล่าสุดเป็นฉบับที่สองในเย็นวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ผลกระทบพายุฤดูร้อนจะกระทบประเทศไทยตอนบน เริ่ม ยี่สิบหก เมษายนจนถึง หนึ่ง พฤษภาคม พื้นที่ดังต่อไปนี้จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและอาจมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นด้วย เนื่องจากประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่องกันมาหลายวันทำให้เกิดฝนตกหนักควรหลีกเลี่ยงการเดินทางบริเวณที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนจนถึง หนึ่ง พฤษภาคม และอาจมีน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่ลุ่มต่ำ คาดว่าในเขตเมืองบางพื้นที่ที่มีการระบายน้ำที่ไม่ดีอาจมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักและอาจเกิดน้ำท่วมได้ พี่น้องเกษตรกรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ยี่สิบหก เมษายน ทุกภาคเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ภาคเหนือเปิดพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดที่คาดว่าจะมีผลกระทบพายุฤดูร้อนถล่มก่อนด่านแรก คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี สำหรับในวันที่ สิบหก เมษายน ภาคกลางได้แก่ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ฝนตกหนัก เริ่มตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดตาก แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ระวังฝนฟ้าคะนอง พายุฤดูร้อนกระทบบริเวณดังกล่าวหลังคาปลิว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีพายุฤดูร้อนกระทบอีกต่อเนื่อง จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้เริ่มมีประกาศเตือน ยี่สิบเจ็ด เมษายน เป็นวันแรก จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ยี่สิบแปด จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ผลกระทบ มีฝนตกหนักที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ ยังตกหนักต่อเนื่อง วันที่ สามสิบ เมษายน จนถึง หนึ่ง พฤษภาคม ยังมีฝนอยู่ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ตามลำดับ อัปเดตกันอย่างต่อเนื่อง แอดมินจะนำข้อมูลมาฝากพี่น้องทุกท่าน ว่าบริเวณใดที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย สีแดงสีเหลืองเกิดขึ้นค่ะ ความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมที่เวียดนาม ทะเลจีนใต้ ทำให้แนวลมพัดสอบ มีลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุมประเทศไทย ทิศทางของลมทั้งสองทิศทางคือฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย จึงเกิดแนวลมพัดสอบ มีฝนฟ้าคะนองบริเวณที่เกิดแนวลมพัดสอบมากที่สุด และมีลมหมุนวนเป็นลมพัดทวนเข็มนาฬิกา จึงเกิดลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าขึ้นขอให้พี่น้องบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรก เตรียมรับมือ โดยมีสัญญาณฝนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ช่วงเย็นจนถึงค่ำ หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบหก ไปจนถึงประมาณวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม จะมีฝนตกต่อเนื่อง ทั้งนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาที่ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือตามลำดับ ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ บริเวณประเทศไทยวันนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อย บางพื้นที่จะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะภาคใต้ ภาคใต้จะมีประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีเหลือง เนื่องจากมีแนวลมพัดสอบบริเวณดังกล่าว พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักในค่ำคืนวันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ทุกท่านบริเวณดังกล่าว เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในค่ำคืนวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน จะมีลักษณะอากาศค่อนข้างแปรปรวน บริเวณภาคเหนืออากาศร้อน มีอากาศร้อนจัดบางแห่ง มีโอกาสเกิดฝนได้เพียงร้อยละสิบของพื้นที่ เกิดลมกระโชกแรงบางแห่งได้เท่านั้น ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด ไปจนถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นร้อนจัด ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็วเพียง ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีลมพัดกำลังค่อนข้างอ่อน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ โดยจะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง คาดว่าจะมีฝนที่ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ยะโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็
ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่เกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง ในจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ด ไปจนถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศจะร้อนโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ โดยจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งในจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ใกล้กับแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดต่อไปนี้ค่ะ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส โดยลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ คาดว่าจะมีฝนตกในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณประเทศไทยยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด บางพื้นที่อุณหภูมิเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส โดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาล้อมรอบ บริเวณภาคเหนือตอนบน ได้แก่จังหวัดลำปาง อำเภอเถิน มักจะมีอุณหภูมิสูงที่สุดในบริเวณประเทศไทยค่ะ ทำลายสถิติกันทุกๆปีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง พายุฤดูร้อนจะกระทบบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนด่านแรก เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุม และเคลื่อนตัวมาจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงทำให้บริเวณดังกล่าว มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า และบางแห่งอาจมีลูกเห็บตกได้หลังจากนั้นฝนจะเคลื่อนตัว พร้อมกับมีลมกระโชกแรงต่อด้วยที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกตามลำดับ ส่วนภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ยังมีลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่องค่ะ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน ลมใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ ส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองในวันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบ เมษายน ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นบางแห่ง โดยมีโอกาสเกิดฝนน้อยกว่าในช่วงนี้สำหรับภาคใต้ ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ เมษายน เตรียมรับมือ ฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนจะกระทบค่ะ ปริมาณฝนจะอยู่ที่ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ในช่วงที่มีพายุฤดูร้อน เหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก ส่วนภาคใต้ตลอดช่วง ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบเจ็ด มีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน เป็นต้นไป ฝนจะลดลงสำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่ง เหลือฝนเพียงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนจ่อพร้อมกับมีพายุฤดูร้อน เริ่ม ยี่สิบหก เมษายน ไปจนถึงประมาณวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมค่ะ ติดตามอัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริ ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ เริ่มตั้งแต่ประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นมา จะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทย ตอนบนฝนอาจน้อยเนื่องจากมีแนวลมพัดสอบ เฉพาะตอนล่างในวันนี้ ส่วนตอนบนนั้นจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดผ่านจากประเทศเมียนมาลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือ จึงมีฝนน้อยลง บริเวณภาคเหนือตอนล่างมีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ ลมเก่า ลมสัก เขาค้อ น้ำหนาว มีฝนได้เล็กน้อยค่ะ และที่อำเภอชนแดนมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่ง เป็นพื้นที่แคบๆเท่านั้นในชนแดนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีกลุ่มฝนต่อจากภาคเหนือตอนล่าง บริเวณตอนล่างของหนองบัวลำพูจะมีฝนได้เล็กน้อย และจังหวัดเลยตอนล่าง มีฝนได้เล็กน้อยค่ะ เลย จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอภูกระดึง ภูหลวง หนองหิน และผาขาว ส่วนที่หนองบัวลำพู จะมีฝนเล็กน้อยที่ศรีบุญเรือง โนนสังค่ะ
จังหวัดสกลนครพบกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอวานรนิวาสอาจมีฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ดังกล่าวเป็นฝนเล็กน้อยค่ะตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนได้เล็กน้อยในนครราชสีมาคืออำเภอโชคชัยอำเภอคอนบุรีจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนางรองละหานทรายจะเป็นฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะส่วนพื้นที่อื่นๆจะมีเมฆครึ้มเช่นในจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึกกระสังอำเภอเมืองบุรีรัมย์จะมีเมฆครึ้มมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเล็กน้อยจังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทอำเภอกระสังค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีอาจมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อยที่อำเภอเดชอุดมอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอโขงเจียมสปป.ลาวแขวงจำปาสักสาละวันจะมีฝนเล็กน้อยและสวรรณเขตค่ะ ภาคกลางกลุ่มฝนจะอยู่ด้านหน้าเทือกเขามีฝนกันเล็กน้อยที่ห้วยกระเจ้าไซโยกอำเภอเมืองกาญจนบุรีบ่อพลอยด่านมะขามเตี้ย จังหวัดราชบุรีจะมีฝนตกหนักอยู่ที่สวนผึ้งบ้านคาอาจมีลมกระโชกแรงส่วนที่จอมบึงโพธารามบ้านโป่งอำเภอปากท่อจะมีฝนกันได้เล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกกลุ่มฝนเริ่มเข้ามาปกคลุมในจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอเมืองปราจีนบุรีศรีมโหสถศรีมหาโพธิ์บ้านสร้างมีฝนกันได้เล็กน้อยและที่สระแก้วจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่โคกสูงตาพระยาคลองหาดเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็นและวังสมบูรณ์จังหวัดฉะเชิงเทรามีกลุ่มฝนพื้นที่สีแดงอาจมีฝนตกเขตติดต่อจังหวัดปราจีนบุรีในฉะเชิงเทราได้แก่ราชสารคลองเขื่อนพนมสารคามสนามชัยเขตแปลงยาวจนถึงท่าตะเกียบส่วนบางน้ำเปรี้ยวอำเภอเมืองฉะเชิงเทราบ้านโพและบางปะกงจะมีบางแห่งที่มีฝนได้แต่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะจังหวัดชลบุรีตอนบนจะมีฝนที่พานทองพนัสนิคมเกาะจันทร์อำเภอเมืองชลบุรีบ้านบึงบ่อทองจังหวัดระยองท้องฟ้าครึ้มมีอาจมีฝนปล่อยๆที่วังจันทร์และเขาชะเมา จังหวัดจันทบุรีจะมีฝนกันได้เล็กน้อยตั้งแต่ตอนบนของจันทบุรีได้แก่อำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนแก่งหางแมวส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งอำเภอเมืองจันทบุรีแหลมสิงห์อำเภอขลุงวันนี้อาจมีฝนตกเป็นฝนกระจายตัวฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางส่วนที่จังหวัดตราดจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอบ่อไร่เป็นฝนตกหนักอำเภอเมืองตราดและอำเภอคลองใหญ่ส่วนฝนเล็กน้อยจะอยู่ที่เขาสมิงแหลมงอบเกาะช้างและเกาะกูดค่ะ จังหวัดตราดจันทบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราและชลบุรีตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นส่วนที่จังหวัดนครนายกยังมีท้องฟ้าโปร่งค่ะปราจีนบุรีตอนล่างจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้พื้นที่สีแดงฝนตกหนักในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ จากแนวลมพัดสอบที่ทำให้ภาคใต้มีฝนตั้งแต่เพชรบุรี พื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนในเพชรบุรีคือ หนองหญ้าปล้อง แก่งกระจาน ห่างจากฝั่งส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งฝนน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีฝนฝั่งตะวันตก ใกล้กับเมียนมา ได้แก่หัวหินปราณบุรี สามร้อยยอด และกุยบุรี ส่วนตอนล่างตั้งแต่ทับสแกจนถึงบางสะพานน้อยท้องฟ้าโปร่งค่ะ จังหวัดระนอง วันนี้คาดว่าจะมีฝนตกหนักทั้งจังหวัดเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่กระบุรีละอุ่น อำเภอเมืองระนอง กะเปอร์ และสุขสำราญ จังหวัดชุมพรจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอพะโต๊ะค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอาจมีฝนตกหนัก มีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วย บริเวณฝั่งตะวันตกของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้แก่ท่าช้าง วิภาวดี บ้านตาขุน คีรีรัตน์นิคม อำเภอพนม เคียนซา พระแสง ชัยบุรี เวียงสะ บ้านนาสาร บ้านนาเดิม อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี อำเภอพุนพิน กาญจนดิษฐ์ จะมีฝนตกหนัก เกิดลมกระโชกแรงสัญลักษณ์ของฝนตกหนัก จะอยู่ที่อำเภอเมืองพุนพิน กาญจนดิษฐ์ บ้านนาเดิมค่ะ ส่วนที่ดอนสักท้องฟ้าโปร่ง ส่วนจังหวัดกระบี่คาดว่าจะมีฝนปกคลุมกันทุกอำเภอ ได้แก่ อำเภอปลายพระยาอ่าวลึก อำเภอเมืองกระบี่ เขาพนม เหนือคลอง คลองท่อม ลำทับ และเกาะลันตาค่ะ จังหวัดภูเก็ตจะมีฝนได้เล็กน้อย โดยเฉพาะที่อำเภอถลางตอนล่าง กระทู้ และอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกติดต่อกับสุราษฎร์ธานีและกระบี่ เริ่มตั้งแต่อำเภอพิปูน ถ้ำพรรณรา ฉวาง ช้างกลาง ทุ่งใหญ่ นาบอน ทุ่งสง บางขัน จุฬาภรณ์ ชะอวด ร่อนพิบูล พระพรหม ลานสกา พรหมคีรี อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ส่วนตอนบนตั้งแต่ขนอมสิชนท่าสาราท้องฟ้าโปร่งค่ะ จังหวัดตรังใกล้กับแนวชายฝั่งในวันนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในอำเภอสิเกากันตัง หาดสำราญ วังวิเศษ อำเภอเมืองตรัง นาโยง และฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงตอนบนของจังหวัดตรัง รัศดา และห้วยยอด ส่วนที่หาดสำราญ ปะเหลียน จะมีบางพื้นที่ที่เกิดฝนในจังหวัดตรังค่ะ จังหวัดพัทลุง มีฝนด้านฝั่งตะวันตกของจังหวัดพัทลุงค่ะ เกิดฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอป่าพยอม จังหวัดสตูล มีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยค่ะ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของจังหวัดสตูลได้แก่มะนัง ควนกาหลง และควนโดน จังหวัดสงขลาวันนี้ฝนถล่มเลยค่ะ ตั้งแต่อำเภอเมืองสงขลา สิงหนคร ควนเนียง รัตภูมิ บางกล่ำ หาดใหญ่ นาหม่อม คลองหอยโข่ง อำเภอสะเดา นาทวี จะนะ เทพา และสะบ้าย้อย พี่น้องจังหวัดสงขลาตั้งแต่จะนะ นาทวี เทพา สะบ้าย้อย รับมือด้วยค่ะ มีฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าว ฝนจะตกหนักถึงหนักมากในจังหวัดสงขลาวันนี้ แทบทั้งจังหวัดกันเลยค่ะ ยกเว้นตอนบนที่ใกล้กับนครศรีธรรมราชคือระโนด กระแสสิน สทิงพระ ฝนจะน้อยค่ะ ส่วนสิงหนครและอำเภอเมืองสงขลาฝนจะตกหนัก และด้านหน้าเทือกเขายิ่งตกหนักไปใหญ่เลยค่ะ จังหวัดยะลาคาดว่าจะมีฝนตกหนักอยู่ที่กาบัง ยะหา อำเภอเมืองยะลา กรงปีนัง บันนังสตา ทานโต และเบตง ส่วนที่รามันวันนี้อาจมีฝนตกได้เล็กน้อยค่ะ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของอำเภอรามัน จังหวัดปัตตานีพบกลุ่มฝนกันได้เล็กน้อย ห่างจากฝั่งได้แก่อำเภอหนองจิกโคกโพ และแม่ลาน ส่วนพื้นที่อื่นๆท้องฟ้าจะโปร่งค่ะ จังหวัดนราธิวาส วันนี้จะมีกลุ่มฝนกันได้เล็กน้อย ใกล้กับประเทศมาเลเซีย ได้แก่อำเภอแว้งสุขีริน และอำเภอจะแนะ อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ช่วงประมาณ สิบแปด นาฬิกาของวันนี้ค่ะ ความชื้นที่ได้จากลมตะวันตกและลมฝ่ายตะวันออกจะสะสมอยู่ที่บริเวณภาคใต้ ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ส่วนตอนบนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกความชื้นน้อยพื้นที่สีแดงคือความชื้นต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณฝนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณ สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณภาคใต้จะเกิดขึ้นในจังหวัดพังงาตั้งแต่อำเภอตะกั่วป่ากระโปงท้ายเหมืองอำเภอเมืองพังงาทับปุดและตะกั่วทุ่ง ส่วนภูเก็ตฝนเริ่มลดลงในช่วงค่ำวันนี้ และยังมีฝนบางเบาปกคลุมเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง กระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุง สตูล ส่วนสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสยิ่งดึกจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดสงขลาเริ่มตั้งแต่จะนะนาทวีสะบ้าย้อย เทพาจะมีฝนตกหนัก ปัตตานีมีฝนตกหนักครบทุกอำเภอ อำเภอเมืองปัตตานี หนองจิกโคกโพ แม่ลานยะริง ยะรัง มายอ สายบุรี ทุ่งยางแดง กระเพาะ ไม้แก่น ปานาเระ และอำเภอเมืองปัตตานี ฝนจะตกหนักถึงหนักมากอยู่ที่บริเวณใกล้กับจังหวัดยะลา คือทุ่งยางแดง กระเพาะ มายอ และแม่ลานค่ะ ส่วนจังหวัดยะลาฝนจะตกหนักถึงหนักมากเป็นพื้นที่สีแดงสองอำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองยะลาและรามัน ส่วนพื้นที่อื่นๆของจังหวัดยะลามีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ปกคลุมกันทุกพื้นที่ อำเภอกาบัง ยะหา กรงปีนัง บานังสตา ทานโต และเบตง รวมทั้งรามันจะมีฝนตกหนักด้วยค่ะ ยะลาและรามันสองอำเภอนี้ให้เฝ้าระวังฝนตกหนักมาก นราธิวาสจะมีฝนเกิดขึ้นโดยตกหนักตอนบนของนราธิวาส อาเจาะ ยี่งอ รือเสาะ ศรีสาคร ส่วนตอนล่างของจังหวัดนราธิวาสเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองนราธิวาส ตากใบ ยี่งอ อำเภอแว้ง สุขิริน จะแนะ และศรีสาคร ฝนจะตกหนักช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยเฉพาะ สาม จังหวัดภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า ปริมาณฝนจะลดลงอากาศจมตัว มีอากาศแห้ง เป็นมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุม ส่วนวันที่ สิบห้า ปริมาณฝนจะเริ่มตกบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรก เริ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก ตั้งแต่อำเภอบัวใหญ่ประทาย นครราชสีมา มหาสารคาม บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโสธร ร้อยเอ็ด เตรียมรับมือช่วงดึกของวันที่ สิบห้า ไปจนถึงเช้าของวันที่ สิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกวันที่ ยี่สิบหก เมษายน จะมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งยังเป็นฝนน้อยอยู่ค่ะ พื้นที่แคบๆ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ภาคเหนือเตรียมรับมือฝนจะตกหนักลมจะกระโชกแรง ภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่ง ฝนจะตกหนักบางแห่ง ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ฝนจะตกหนักที่ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งภาค ขอให้พี่น้องภาคเหนือตอนบน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ วันที่ สิบเก้า ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ฝนคงตกตอนบนของไทยอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเริ่มร้อน ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคม หลังจากนั้นจะมีฝนตก ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทย ภาคใต้ยังมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องช่วงต้นเดือนพฤษภาคมอาจมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นช่วงบ่ายจนถึงค่ำเกือบทุกวัน มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระยะระยะ ขอให้พี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ดูแลสุขภาพกันด้วย ใช้ไม้ค้ำยันพืชผล เนื่องจากพืชผลทางการเกษตรอาจได้รับผลกระทบ มีลมกระโชกแรง
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ